แต่บ้านมันก็สนุกสนานค่ะพี่น้องมันเมื่อยก็จริง แต่มันสนุกมันมีพี่คนผู้เฒ่า แม่ว่าก็ไม่เฮ็ดแบบนี้เนาะแต่หนุ่มๆบางคนเขาก็เฮ็ดอยู่ ขอบขอบคุณหลายๆเด้อเด็กเล็กเด็กน้อยก็ได้ที่มาเว้าหยอกล้อเว้าโน้หัวมวนน้ำผู้เฒ่า <laughs> แสดงว่า กับพระบาลเพิ่นของเฮ็ดบ่เป็นเนาะ ตักจะกินได้ก่อนหลังหิวหลาย ก็เขามา ไม่ทุกรูปแบบ เป็นคนก็ถือก่อกวน โดนแฮกข้อมูล ได้คุยกันไปได้เว้าหยอกเว้าล้อกันไปมันกำมวล มันมีความสุขสำหรับผู้เฒ่าคนหนุ่มๆเขาก็ไปทางอื่น แต่บ้านมันก็สนุกสนานค่ะพี่น้องมันเมื่อยก็จริง แต่มันสนุกมันมีพี่ เขามีความอดทนสูงเนาะเด็กน้อยที่ฟังผู้เฒ่าเว้าเว้าคุยเว้าหยอกกันได้เนี่ยธรรมดาเนี่ยเก่ง เก่งนะคะเพราะว่าส่วนมากเด็กน้อยเขาจะก็บ่อยากกิน ก็ต้องเข้าสู่โหมดปกติ <laughs> ที่มีน้องเนาะ เอ่อขนาดเขาบ่ได้เห็นหน้ากันได้เห็นแต่ในเห็น อะไรสด ก็เห็นผู้หนึ่งผู้เดียวเนาะต่างฝ่ายต่างก็เห็นแต่เจ้าของหอคนผู้เฒ่า แม่ว่าก็ไม่เฮ็ดแบบนี้เนาะแต่หนุ่มๆบางคนเขาก็เฮ็ด แล้วแล้วพี่นอนตื่นแต่เช้ายายหน่อยเฮ็ดหยังบ่ได้เลยเมื่อวาน งาน เสียเบิดยายเฮ็ดบ่ได้ สมุนไพรล้วนๆ แต่ก็บ่ได้เฮ็ดนำเพิ่นก็บ่ฮู้ดอกว่า ว่าเพิ่นเฮ็ดจังไดก็เพิ่นว่าจัง แต่บ้านมันก็สนุกสนานค่ะพี่น้องมันเมื่อยก็จริง แต่มันสนุกมันมีพี่แต่ยายน้อยว่ากะถ้ามันเจอแบบนั้นก็ควรจะ เอาออกไปเลยบ่ควรจะเอาไว้หรอก ไม่ต้องเกรงใจหรอกเฮากดเข้าไปมองสามจุดข้างบน ก็บ่อยากกิน ก็ต้องเข้าสู่โหมดปกติ <laughs> ขั้นมือใดอยากกระชุ่มกระชวยก็กินเพราะว่ายายหน่อยยานติดยายหน่อยเป็นขั้นมือใดอยากกระชุ่มกระชวยก็กินเพราะว่ายายหน่อยยานติดยายหน่อยเป็นคนแล้วเนาะค่ะเนาะเอ๊ะจังใดล่ะตื่นเช้ามันก็บ่ได้แห้งนี่ก็กาแฟ กาแฟบ่ได้กินทุกมื้อดอกแล้วแต่สิเป็นซุ่มอยู่ แต่บ้านมันก็สนุกสนานค่ะพี่น้องมันเมื่อยก็จริง แต่มันสนุกมันมีพี่ ตื่นยามใดกินยามนั้นพี่น้อง <laughs> แต่สมบูรณ์แล้วว่าโอ้ยอยากมีเมียจักสิบคนนี่เด้สันแล้วว่า มีมาหลายอย่าง ก็บ่อยากกิน ก็ต้องเข้าสู่โหมดปกติ <laughs> มันเป็นสาธารณะเนาะพี่น้องการระวังนะ มิจฉาชีพ สมุนไพรล้วนๆ แต่ก็บ่ได้เฮ็ดนำเพิ่นก็บ่ฮู้ดอกว่า ว่าเพิ่นเฮ็ดจังไดก็เพิ่นวางจัง แล้วแบบพี่น้องตื่นแต่เช้ายายหน่อยเฮ็ดหยังบ่ได้เลยเมื่อวาน งาน เสียเบิดยายเฮ็ดบ่ได้ แล้วเนาะค่ะเนาะเอ๊ะจังไดล่ะตื่นเช้ามันก็บ่ได้แห้งนี่ก็กาแฟ กาแฟบ่ได้กินทุกมื้อดอก แล้วแต่สิเป็นซุ่มอยู่ แล้วแบบพี่น้องตื่นแต่เช้ายายหน่อยเฮ็ดหยังบ่ได้เลยเมื่อวาน งาน เสียเบิดยายเฮ็ดบ่ได้ นั่นเลยเขาก็จะถามว่าเขาต้องการที่จะ ลบออกต้องการจะบล็อก ว่าเห็นน้อยที่สุดเห็นไหม ที่มีน้องเนาะ เอ่อขนาดเขาบ่ได้เห็นหน้ากันได้เห็นแต่ในเห็น อะไรสด ก็เห็นผู้หนึ่งผู้เดียวเนาะต่างฝ่ายต่างก็เห็นแต่เจ้าของห้อง เขามีความอดทนสูงเนาะเด็กน้อยที่ฟังผู้เฒ่าเว้าเว้าคุยเว้าหยอกกันได้เนี่ยธรรมดาเนี่ยเก่ง เก่งนะคะเพราะว่าส่วนมากเด็กน้อยเขาจะ ตื่นยามใดกินยามนั้นพี่น้อง <laughs> แต่สมบูรณ์แล้วว่าโอ้ยอยากมีเมียจักสิบคนนี่เด้สนแล้วว่าคนที่ติดง่ายติดง่ายที่สุดนะคะยายหน่อย แต่กาแฟที่ยายหน่อยกินเป็นกาแฟสมุนไพร จะเป็นมักนอนซะเหลือเกินอีกซุ่มหนึ่งเนี่ยมาเฮ็ดให้อยู่ได้กินให้กินอันนี้มันอยากนอนก็มานอนลงไปซะแล้วว่า <laughs> แต่ยายหน่อยตื่นใจก็มีนั่นเลยเขาก็จะถามว่าเขาต้องการที่จะ ลบออกต้องการจะบล็อก ว่าเห็นน้อยที่สุดเห็นไหม มันเป็นสาธารณะเนาะพี่น้องการระวังนะ มิจฉาชีพบอกว่าก่อกวน แล้วก็มันจะมีให้เลือกไหมแม่ค่ะ พวกโป๊เปื่อยอย่างนี้แม่นั่นแหละเขาอากาศตัวนี้เราความช่วยเหลือ ก็จะอ่านเมืองในหันว่ามีอันใดเนี่ย ลบเลยบอกเลย <laughs> เอาไว้กับทรมานจิตใจเฮาเนาะก็กวนเฮาหลาย ตักยังจะเกิดขึ้น มีมาหลายอย่าง คนที่ติดง่ายติดง่ายที่สุดนะคะยายหน่อย แต่กาแฟที่ยายหน่อยกินเป็นกาแฟสมุนไพร ที่มีน้องเนาะ เอ่อขนาดเขาบ่ได้เห็นหน้ากันได้เห็นแต่ในเห็น อะไรสด ก็เห็นผู้หนึ่งผู้เดียวเนาะต่างฝ่ายต่างก็เห็นแต่เจ้าของห้องกินไปน้ำเบาไปน้ำมันหลำจังจะได้เป็นงาน การ เขาเปิดโหมดมืออาชีพไปไม่รอด สมองก็ไม่สั่งงานอาหารขั้นมือใดอยากกระชุ่มกระชวยกะกินเพราะว่ายายหน่อยยานติดยายหน่อยเป็นคนที่ติดง่ายติดง่ายที่สุดนะคะยายหน่อย แต่กาแฟที่ยายหน่อยกินเป็นกาแฟสมุนไพร แล้วเนาะค่ะเนาะเอ๊ะจังใดล่ะตื่นเช้ามันก็บ่ได้แห้งนี่ก็กาแฟ กาแฟบ่ได้กินทุกมื้อดอก แล้วแต่สิเป็นซุ่มอยู่ ขั้นมื้อใดอยากกระชุ่มกระชวยก็กินเพราะว่ายายหน่อยยานติดยายหน่อยเป็นคน มันเป็นสาธารณะเนาะพี่น้องการระวังนะ มิจฉาชีพอยู่ ขอบคุณหลายๆเด้อเด็กเล็กเด็กน้อยก็ได้ที่มาเว้าหยอกล้อเว้านัวหัวม่วนนำผู้เฒ่า <laughs> แสดงว่า สมุนไพรล้วนๆ แต่ก็บ่ได้เฮ็ดนำเพิ่นก็บ่ฮู้ดอกว่า ว่าเพิ่นเฮ็ดจังไดว่าเพิ่นวางจัง เอาเว้าไป ขอบคุณหลายๆค่ะ แล้วเนาะค่ะเนาะเอ๊ะจังใดล่ะตื่นเช้ามันก็บ่ได้แห้งนี่ก็กาแฟ กาแฟบ่ได้กินทุกมื้อดอก แล้วแต่สิเป็นซุ่มอยู่ แล้วแล้วพี่นอนตื่นแต่เช้ายายหน่อยเฮ็ดหยังบ่ได้เลยเมื่อวาน งาน เสียเบิดยายเฮ็ดบ่ได้ แล้วเนาะค่ะเนาะเอ๊ะจังใดล่ะตื่นเช้ามันก็บ่ได้แห้งนี่ก็กาแฟ กาแฟบ่ได้กินทุกมื้อดอก แล้วแต่สิเป็นซุ่มอยู่ แต่บ้านมันก็สนุกสนานค่ะพี่น้องมันเมื่อยก็จริง แต่มันสนุกมันมีพี่นั่นเลยเขาก็จะถามว่าเขาต้องการที่จะ ลบออกเขาต้องการจะบล็อก ว่าเห็นน้อยที่สุดเห็นไหม กินไปน้ำเบาไปน้ำมันหลำจังจะได้เป็นงานการ เขาเปิดโหมดมืออาชีพกับเขามา ไม่ทุกรูปแบบ เป็นคนก็ถือก่อกวน โดนแฮ็กข้อมูล แต่บ้านมันก็สนุกสนานค่ะพี่น้องมันเมื่อยก็จริง แต่มันสนุกมันมีพี่ก็บ่อยากกิน ก็ต้องเข้าสู่โหมดปกติ <laughs> อยู่ ขอบคุณหลายๆเด้อเด็กเล็กเด็กน้อยก็ได้ที่มาเว้าหยอกล้อเว้านัวหัวม่วนนำผู้เฒ่า <laughs> แสดงว่า นั่นเลยเขาก็จะถามว่าเขาต้องการที่จะ ลบออกเขาต้องการจะบล็อก ว่าเห็นน้อยที่สุดเห็นไหม ก็เขามา ไม่ทุกรูปแบบ เป็นคนก็ถือก่อกวน โดนแฮ็กข้อมูล ตรงโปรไฟล์คนนั้นน่ะ แล้วเขาก็สินำทางเราไปหา สมุนไพรล้วนๆ แต่ก็บ่ได้เฮ็ดนำเพิ่นก็บ่ฮู้ดอกว่า ว่าเพิ่นเฮ็ดจั่งใดแต่เพิ่นว่าเพิ่นก็บ่อยากฟังผู้เฒ่าเว้า <laughs> ได้คุยกันไปได้เว้าหยอกเว้าล้อกันไปมันก็ม่วน มันมีความสุขสำหรับผู้เฒ่า คนหนุ่มๆเขาก็ไปทางอื่น สมุนไพรล้วนๆ แต่ก็บ่ได้เฮ็ดนำเพิ่นก็บ่ฮู้ดอกว่า ว่าเพิ่นเฮ็ดจั่งใดแต่เพิ่นว่าเพิ่นแล้ว